ใจ เข้ามาอาศัย
How yeah, I think what we're seeing is that
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV อีกไม่นานนะครับก็จะมี 4G แล้ว เพราะฉะนั้น 3G ตอนนี้อาจจะไม่คุ้มทุนด้วยซ้ำนะครับสำหรับบริษัทเอกชนที่จะลงทุนปาเข้าไปทั้งหมดเนี่ยนะฮะเกือบ 200,000 ล้านนะครับ3ค่ายรวมกันในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยถึงเวลาอาจจะไม่คุ้มทุนด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าบริษัทเอกชนนั้นจะได้อย่างเดียว มันไม่ใช่ win-win สำหรับ AIS dtac True Move อย่างเดียว ถึงเวลาในอนาคตเนี่ยพอมีการประมูลใบอนุญาต 4G บนคลื่นความถี่ 2.6 กิกะเฮิรตซ์ถ้ามีการประมูลแบบนั้นเนี่ย อันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่หอมหวนกว่าก็ได้นะครับอาจจะมีช่องสล็อตได้ถึงสำหรับ 6 บริษัทด้วยกันที่จะเข้าร่วมการประมูลนะครับข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับคนไหนที่สนใจเนี่ยลองไปคลิกดูรายการ The Daily Dose ในวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านอธิการบดี ของสถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้าลาดกระบังเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ดร.ถวิลพึ่งมานะครับศาสตราจารย์ดร.ถวิลพึ่งมาก็อธิบายให้ผมฟังว่า 2.6 กิกะเฮิรตซ์เป็นอย่างไร 4G นั้นมันน่าจะมาในช่วงไหน 4-5 ปีจากตอนนี้ แล้วมันจะเป็นอะไรที่มีความหอมหวนกว่าใบอนุญาต ขั้นพื้นฐานน่าจะเริ่มต้นที่อย่างน้อย 10,000 ล้านบาทสำหรับ แต่ละสล็อต นะฮะหรือแต่ละราย นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่คุณสามารถไปฟังดูเองได้นะครับตอนที่ผมสัมภาษณ์อาจารย์ตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Voice TV ก็ไปคลิกดูหน้าของ The Daily Dose แล้วก็คลิกดูบทสัมภาษณ์ศาสตราจารย์ดร.ถวิลเพิ่งมาจากวันอังคาร แต่อันนี้ก็จริงนะฮะคือ 4G มันหอมหวนกว่า เพราะว่าถ้าไปดูในอังกฤษเนี่ยนะฮะ เขาก็มีการเปิดให้บริการ 4G แล้วเริ่มใน 16 เมืองด้วยกัน แล้วในที่สุดพอถึงปลายปีหน้าก็จะครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 98% ของสหราชอาณาจักร 4G ในอังกฤษเนี่ยเป็น 4G ของบริษัทที่ ร่วมทุนกันระหว่าง Orange นะกับ T-Mobile เขาทำ roll out แล้วมีแบรนด์ที่มีชื่อว่า EE นะฮะ Everything Everywhere คราวนี้ EE เนี่ยเขาใช้คลื่นความถี่ที่มีอยู่ คือไม่ได้เพิ่งประมูลมานะฮะเป็นคลื่นความถี่เดิม 1.8 กิกะเฮิรตซ์เป็นสเปกตรัมเดิมแต่ว่าขออนุญาต Ofcom ซึ่งเป็นองค์กรกสทช ของเขาเนี่ยในการที่จะลงทุนให้บริการ 4G ซึ่ง Ofcom ก็ให้อนุญาต เสร็จแล้วในช่วงต้นปีหน้านะครับเดือนมกราคมเนี่ย Ofcom ก็จะประมูลคลื่นความถี่ 1.8 กิกะเฮิรตซ์ออกมาให้กับค่ายอื่นๆ ค่ายอื่นในอังกฤษก็จะมี O2 แล้วก็ Vodafone นะ O2 กับ Vodafone เขาก็เลยไม่มีปัญหา อะไรกับการที่ EE นั้น roll out 4G ในช่วงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้ประมูลคลื่นความถี่ ในช่วงต้นปีหน้า คลื่นความถี่ 1.8 กิกะเฮิรตซ์ของอังกฤษนั้นก็เป็นคลื่นความถี่ที่เขาจะใช้สำหรับ 4G ในบ้านเราเนี่ยอาจจะเป็นคลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งมีการประมูลไปแล้วก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดจะลงทุน 4G เพิ่มเนี่ยทั้ง 3 ค่ายก็ต้องขออนุญาตกสทช.นะครับแต่ว่าใช้คลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ได้ไหมก็ใช้ได้ใช้ 2.6 ดีกว่าไหมก็คงจะใช่ แต่ว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือว่าจริงๆนั้นในต่างประเทศเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คลื่นความถี่เดียวกันกับที่ในประเทศไทย ได้ใช้ คนถามถึงค่าบริการในอังกฤษอยู่ที่เท่าไหร่ 4G นะฮะก็แพ็กเกจของ EE เนี่ย1กิกะไบต์ต่อเดือนเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณดาวน์โหลดอัปโหลดเนี่ย1กิกะไบต์ต่อเดือนเนี่ยราคาเขาตั้งอยู่ที่ 41 ปอนด์ก็คือเทียบเท่า 2,000 บาท EE ลงทุนมากขนาดไหนในการ roll out 4G ในอังกฤษลงทุน 70,000 ล้านบาทนะครับเทียบเท่า 1,400 ล้านปอนด์นะก็พอๆกับที่ประเทศไทยคงจะต้องลงทุนในส่วนของ 4G ถามว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ล้าหลังประเทศอื่นๆไหมก็ไม่ใช่ อังกฤษก็ถือว่าล้าหลัง สื่อในอังกฤษเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ากว่า Ofcom จะประมูลออกมา หรือจะให้อนุญาตการ roll out 4G เนี่ยช้ากว่าหลายๆประเทศที่ด้อยพัฒนากว่าเยอะ นะฮะ แล้วของเขาเองเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ก็ยังใช้ 1.8 กิกะเฮิรตซ์ทั้งที่ของไทยจริงๆแล้วไปไกลกว่าเขา นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ล้าหลัง แต่ว่าเราไม่ควรจะปล่อย ให้มันล้าหลัง พูดถึงเรื่องนี้ก็พูดถึงเรื่องของอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชนะฮะเมื่อเช้าผมได้เอา soundbite ของดรสมเกียรติตั้งกิจวานิช play ในรายการ Wake Up ว่าอาจารย์สมเกียรติไม่ได้มีเจตนารมณ์ที่ต้องการล้มการประมูล ผมฟังอาจารย์พูดผมเชื่อ จริงๆ ดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชเป็นคนที่ดี เป็นคนดีแล้วมีหลักการ สิ่งที่ผมพยายามชี้เห็นก็คือหลักการของอาจารย์สมเกียรติว่าเงินที่เข้าสู่ภาครัฐเป็นผลประโยชน์ของประชาชน โดยส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้เป็นหลักการที่ถูกต้อง อันนี้สงวนสิทธิ์ในการคิดต่าง โดยที่ไม่ได้บอกว่าอาจารย์สมเกียรติเป็นคนไม่ดีไม่ได้บอกอย่างนั้น แต่ผมพยายามที่จะบอกว่าอาจารย์สมเกียรติต้องคำนึงถึง เรื่องอื่นๆที่เป็นผลประโยชน์ของชาติ ความรวดเร็วทันใจประชาชนว่าได้ใช้บริการ 3G อันนี้เป็นประโยชน์ของชาติไหม ก็เป็น ความที่ True AIS DTAC จะมีเงินเหลือ ในการลงทุนโครงข่าย 3G อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย จะมีเงินเหลือในการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้น จะมีเงินเหลือให้วันหนึ่งบริษัทไทยพวกนี้ ไปลงทุนซื้อกิจการโทรคมนาคมในต่างประเทศ มันก็เป็นประโยชน์ของชาติเช่นเดียวกัน การที่ทั้ง 3 บริษัทนี้จะมีรายได้เยอะและส่งภาษีกลับคืนเข้าสู่ภาครัฐ ซึ่งจะเข้าไปที่กระเป๋าของกระทรวงการคลัง อีกรอบหนึ่งอยู่ดีเนี่ยการที่เขามีรายได้สูง และส่วนแบ่งรายได้จะต้องแบ่งมา 6.5% ให้กับกระทรวงการคลังหรือกสทช.เนี่ย อันนั้นก็เป็นผลประโยชน์ของชาติ เพราะฉะนั้นผลประโยชน์ของชาติไม่ใช่อยู่ที่แค่ว่า ประมูลแล้วได้เงินเท่าไหร่ ยิ่งมากยิ่งดีนะอันนี้สงวนสิทธิ์ในการคิดต่าง นิดหนึ่งนะครับอย่างไรก็ดีผมได้มีโอกาสชม TPBS ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา เมื่อวานนี้ผมดูนายแพทย์ประวิตร ลี่สถาพรวงศาแล้วผมเป็นห่วงจริงๆอันนี้แล้วนี่ไม่ใช่ประเด็นที่เกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์ เกี่ยวกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชซึ่งผมมองว่าอาจารย์สมเกียรติยังมีหลักการมากกว่า ถ้าดูถึงนายแพทย์ประวิตร ลี่สถาพรวงศาเนี่ยนะฮะ ผมเห็นแล้วผมเศร้าเมื่อวานนี้นะนี่ไม่เกี่ยวอาจารย์สมเกียรติแล้ว นายแพทย์ประวิตร ลี่สถาพรวงศานั้น กลายเป็นตัวปัญหา ในจิ๊กซอว์ทั้งหมดของการทำงานของกสทช.ในขณะที่คุณสุพิญญาเขาก็เคลื่อนไหวแบบสไตล์ที่เขาเป็น NGO ของเขาเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็วันนั้นก็พูดแล้วไม่อยากพูดอีก แต่นายแพทย์ประวิตรนั้นเป็นเหมือนคนที่คอยจับผิด คณะกรรมการกสทช.สมาชิกกสทช.คนอื่นกันเอง คือกลายเป็นคนที่ขวางไปในแต่ละเรื่องซึ่งเป็นเรื่องแบบเล็กๆจิ๊บจอยแล้วทำให้งานในภาพรวมของกสทช.ในการจัดสรรคลื่นความถี่มันเป็นไปไม่ได้ เพียงเพราะว่านายแพทย์ประวิตรนั้นโดยหลักการไม่เห็นด้วยกับคนอื่นที่เขานั่งทำงานในกสทช.เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องไปนั่งประเมินแล้วว่าคนอย่างนายแพทย์ประวิตรเนี่ย ท่านควรจะอยู่ในกสทช.ต่อไปหรือไม่ คือถ้าอยู่แล้วสร้างปัญหาให้กับคณะกรรมการคนอื่นอยู่ตลอดแล้วเอาคุณธรรมหรือจริยธรรมหรือหลักการของตนเองมานั่งบังคับให้เสียงข้างมากนั้นทำตาม ทั้งที่คุณเป็นเสียงข้างน้อยเนี่ย แล้วตีรวนสร้างปัญหาเปิดทางให้ปปช.เปิดทางให้ศาลปกครองเปิดทางให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเปิดทางให้คณะกรรมาธิการทุจริตใน สภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภานั้นเข้ามาเล่นงานกสทช.อย่างนี้ ผมมองว่านายแพทย์ประวิตรก็เพียงแค่ทำหน้าที่ นะเป็น NGO ที่ควรจะมาอยู่ข้างนอกแล้วเคลื่อนไหว เพื่อตรวจสอบกสทช.มากกว่า อย่าลืมว่าการที่เป็นตัวแทนของกลุ่มผู้บริโภคไม่ได้ให้ โอกาสให้นายแพทย์ประวิตรนั้นไม่ทำหน้าที่ที่กสทช.ได้รับมอบหมายไป นะเพราะฉะนั้นอันนี้จริงๆมันเป็นปัญหาใหญ่ในองค์กรแล้วก็มันจะเป็นปัญหาที่ไม่มีข้อยุติตราบใดที่นายแพทย์ประวิตรยังดำรงตำแหน่ง เป็นหนึ่งในคณะกรรมการกสทช.อยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะสร้างปัญหาในองค์กรต่อไปอย่าง ไม่มีที่สิ้นสุด ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ ปกของมติชนวันนี้ก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับแต่นี่เป็นเรื่อง ที่เอาภาพที่มีการโพสต์กันใน Facebook กันเยอะนะฮะวิพากษ์วิจารณ์คุณยิ่งลักษณ์ ก็ไม่รู้จะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเนื้อหาในการทำงานยังไงแล้วก็ต้องมานั่งวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องแบบจับผิดเล็กๆน้อยๆซึ่งก็ เป็นเรื่องที่ปกติสำหรับการเมืองไทย ที่ไม่ได้มีเนื้อหาสาระในการวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่า เอาเรื่องพวกนี้นะเอาภาพอย่างเงี้ยมานั่งตีแผ่เผยแพร่กัน เพราะว่าไม่รู้จะเล่นรัฐบาลในเรื่องเนื้อหาอย่างไรดีนะก็เป็นเรื่องที่ไม่อยู่นอกเหนือการคาดหมายอยู่แล้วสำหรับเกมการเมืองในบ้านเรา แต่เรื่องที่น่าสนใจคือสยามรัฐนะแล้วผมเห็นต่างจากสยามรัฐถึงแม้ว่าพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์เป็นเพื่อนเตรียมหนึ่ง ของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ จริงเนี่ย มันไม่มีทางที่พลเอกสุรยุทธ์อยู่เบื้องหลัง การชุมนุมในวันที่ 28 ตุลาคมนี้มันไม่มีทาง เพราะนี่เป็นการชุมนุมที่ ในเชิงยุทธศาสตร์แห่งการโค่นรัฐบาลนี้นั้นกลายมาเป็นเรื่องตลก ที่มีการพูดกันในสังคม คือการชุมนุมของ เสอ้ายเนี่ยกลายเป็นเรื่องตลกสำหรับ แม้กระทั่งฝ่ายค้านที่นั่งดูสถานการณ์อยู่ เขานั่งดูเขาไม่ได้นั่งลุ้นหรอกฮะว่าเสอ้ายจะได้หมื่นคน หรือล้านคน หรือแม้กระทั่ง100คน สื่อมวลชนมองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีสาระเลยคือพูดง่ายๆถ้าพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์อยู่เบื้องหลังเนี่ย มันจะมีน้ำหนักแล้วก็จะมีสาระแล้วก็มียุทธศาสตร์ที่น่าเกรงขวาขามกว่านี้เยอะ เหมือนกับที่เป็นไปในปี 49 อันนั้นคือของจริง อันนี้คืออย่างที่ผมบอกของตลกนะฮะ โดยความเคารพแล้วก็ไปดู ปกของโลกวันนี้วันศุกร์ดีกว่าอันนี้ก็ตลกจริงนะฮะ ประเทศไทย 3G แบบนี้แบบช้าๆเนี่ย ไดโนเสาร์ยังเรียกว่าพี่ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับ ยังมีประเด็นเกี่ยวกับ เรื่องของ การเลือกตั้งสหรัฐนะฮะ ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วสื่อไหนเป็นสื่อที่ไว้วางใจได้ในอเมริกาเดี๋ยวมาดูกันฮะ โอบามายังนำอยู่ในรัฐโอไฮโอซึ่งเป็นรัฐสำคัญนะครับ โอบามานำอยู่ประมาณ 4 percentage points นะครับแล้วก็ถ้ามาดูสื่อออนไลน์ของสหรัฐนะครับตอนนี้ก็เป็นยุคที่แม้กระทั่ง Newsweek นิตยสารชั้นนำของอเมริกา จะต้องกลายมาเป็นเพียงแค่เว็บไซต์นะฮะเป็นเว็บ magazine โดยที่จะพึ่งบริษัทที่เป็นเจ้าของ Newsweek อีกทีหนึ่งก็คือ The Daily Beast Company Daily Beast ก็เป็นเว็บไซต์นะครับซึ่งมีข่าวคราวเหมือนที่ Newsweek นั้นมีนั่นแหละแต่ว่าเขามีการปรับข้อมูลในแต่ละวันนะครับก็จะเป็นเว็บข่าวไปแทนที่จะเป็น magazine มันยอดขาย Newsweek มันไม่ค่อยดีนะแล้ว Daily Beast ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีมุมมองที่ค่อนข้างเสรีนิยม สนับสนุนโอบามาชัดเจนไม่ค่อยชอบนโยบายของมิตต์รอมนีย์เท่าไหร่ไม่ค่อยชอบพรรค Republican ก็ตอนนี้คนที่เป็นแฟนๆ Newsweek ก็ต้องไปอ่านเว็บกันนะฮะแล้วก็จะเป็นเว็บ The Daily Beast .com ผมก็อ่านทุกเช้า นะครับเพราะว่า 1 ฟรี 2 ข้อมูลครบถ้วน ไม่ต้องไปนั่งวิ่งซื้อ Newsweek นะครับแล้วก็เป็นประเด็นการเมืองที่ร้อนๆทั้งนั้นในสหรัฐ แต่ว่าสื่อถ้าไม่ใช่สื่อแบบเอียงซ้ายแบบเสรีนิยมหน่อยเนี่ยคุณก็ต้องตามพวก Fox News หรือ พวก Andrew Breitbart เว็บของเขานะหรือ The Blaze ของ Glenn Beck ที่ผมเคยนำเสนอในรายการนี้ แต่ว่าสื่อกระแสหลักในเว็บของสหรัฐเนี่ยมันก็เป็นของพวกเสรีนิยมมากจริงๆ แม้กระทั่ง Huffington Post นะฮะ Post ของ Huffington Post นี่อยู่ในเครือของ Arianna Huffington นะฮะเป็นบล็อกเกอร์ชื่อดังผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ แล้วก็ตอนนี้ไปอยู่ในเครือของอเมริกา ออนไลน์มาซื้อ Huffington Post ไปนะครับ นี่ก็เสรีนิยม นี่ก็เชียร์โอบามาเช่นเดียวกัน ก็จะมีการพาดหัวแบบแรงๆ ที่แบบต่อว่ามิตรรอมนี่อยู่ตลอดนะครับ ถ้าเกิดคุณได้มีโอกาสเข้าไปดู แต่ว่าถ้าจะเป็นกลางนะฮะ คือถ้าไม่เสรีนิยมแบบ Daily Beast หรือ Huffington Post เนี่ย ก็ต้องอ่าน Politico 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 คือคนที่แบบ ตามการเมืองอย่างใกล้ชิดมาก เป็น politico.com นี่เป็นเว็บที่ถ้าคุณต้องการข่าวสารการเมืองในสหรัฐแบบที่เป็นกลางครบถ้วน แก่นสารอย่างไม่หลุดประเด็นเลย ไม่มีตกประเด็นไหนเนี่ย อันนี้ต้องอ่าน politico.com นะครับ ก็แนะนำสื่อการเมืองในสหรัฐให้รู้จักกันนะครับ จะได้ติดตามกันได้ ในช่วงนี้ แล้วก็จะแนะนำอีกเว็บหนึ่งตอนนี้มี เรื่องที่แฉถึงนายกรัฐมนตรีเวนเจียเปาของจีนนะครับ นั่นก็คือ New York Times ซึ่งอันนี้ก็ออกแนวเสรีนิยมบ้างเล็กน้อย New York Times นี่ก็มีเรื่องใหม่เกี่ยวกับเวนเจียเปานายกรัฐมนตรีจีน แล้วก็พยายามจะแฉว่านายกจีนนั้นมีครอบครัว ที่เป็นนักธุรกิจ แล้วก็ได้สะสมเงินทุน ในการประกอบธุรกิจตอนนี้จนมีทรัพย์สินสูงถึง 2,700 ล้านเหรียญสหรัฐ คือพูดง่ายๆครอบครัวก็คือภรรยาของเวนเจียเปาแล้วก็มารดาของเวนเจียเปานายกจีนนั้น รวยแบบเงียบๆนะฮะนิวยอร์กไทมส์ก็แฉ เวนเจียเปาเรื่องนี้เหมือนกัน ถ้าเป็นเรื่องที่รายงานแล้วเสียหาย แต่ว่าอาจจะไม่เสียหายก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องปกติ พักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูราคาของการประมูลนะฮะเทียบกับประเทศอื่นๆ เทียบจริงๆเลยนะฮะให้เห็นกันเลยว่าของไทยเนี่ยแพงหรือถูก สำหรับใบอนุญาตการใช้คลื่นความถี่ 3G เนี่ย รองปลัดกระทรวงการคลังที่มีชื่อมากที่สุดตอนนี้ก็คือคุณสุภาปิยจิตตินะฮะแค่เอกสารเดียวที่ส่งไปถึงกสทช.ทำให้ท่านดังขึ้นมาว่าเป็นคนที่ มีหลักการกล้าต่อสู้ เพื่อประชาชนนะฮะ เอาความถูกต้อง ไว้เป็นสิ่งที่นำหน้าหลักการด้านอื่นๆ คุณสุภาพปิยจิตตินะฮะดู Daily Quote กันในวันนี้ อิสระก็จริงนะฮะกสทช.
แต่ไม่เป็นเพียงการอิสระจากการแทรกแซงทางการเมืองโดยรัฐบาลนะฮะ โดยไม่ได้อิสระจากการตรวจสอบของประชาชน นะท่านมีหน้าที่ต้อง รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและการที่กสทช.เป็นองค์กรอิสระยิ่งต้องมีธรรมาภิบาลมากกว่าองค์กรของรัฐอื่นๆดังนั้นการจัดการประมูลโดยที่ ไม่ได้สร้างเงื่อนไขการประมูลที่จูงใจให้กับเอกชนที่เข้าร่วมประมูลเสนอราคาแข่งขันกันนั้นย่อมมีโอกาสที่จะเข้าข่ายการสมยอมราคาหรือฮั้วการประมูล คือก่อนอื่นท่านสุภาต้องเข้าใจว่านี่ไม่ใช่เรื่องของท่าน มันไม่ใช่เรื่องของท่านเพราะกสทช.เป็นองค์กร ของรัฐที่เป็นอิสระตามรัฐธรรมนูญมาตรา 47 ผมไม่ได้เขียนเป็นอย่างนี้คือเขาเขียนรัฐธรรมนูญมาอย่างนี้แล้วก็พรบการจัดสรรคลื่นความถี่ของดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชที่เขียนขึ้นมาอันนั้นก็ให้อิสระกสทช.ในการจัดการประมูลเต็มที่ คราวนี้มาตรา 47 ในรัฐธรรมนูญก็บอกว่ากสทช.เนี่ยต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญเป็นองค์กรอิสระพรบองค์กรการจัดสรรคลื่นความถี่และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ก็ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่ามันไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแล ของฝ่ายบริหาร คือไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลังแน่นอน และกสทช.ก็มิได้อยู่ภายใต้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ที่ได้รับการกล่าวอ้างโดยท่านรองปลัดสุภา วิยะจิตติเพราะฉะนั้นโดยหลักการในเรื่องนี้ ทำไมรองปลัดคลังยังไม่ถูกติติงโดยรัฐบาล หรือรัฐบาลภายใต้การนำของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณกิติรัตน์ ณ ระนองมองว่าไม่ต้องการลงไปแตะเรื่องนี้มองว่าไม่ต้องการเข้าไปยุ่ง แต่สิ่งที่น่าเศร้าในประเด็นนี้คือว่าท่านรองสุภาเนี่ย ด้วยการกระทำเนี่ยได้ดึงกระทรวงการคลังเข้าไปยุ่งในความขัดแย้งในเรื่องนี้ซึ่งไม่ใช่เรื่องของกระทรวงการคลัง ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ควรจะเป็นเรื่องของระเบียบสำนักนายกนะฮะแต่ผมกำลังจะบอกว่าโดยโครงสร้างของกฎหมายที่เป็นอยู่เนี่ยกสทช.มันอิสระจากระเบียบของสำนักนายกจริงๆเพราะฉะนั้นในที่นี้ผมมองว่ารองปลัดเนี่ยได้ดึงให้กระทรวงการคลังเข้าไปยุ่งกับประเด็นความขัดแย้งในสังคมและโทษทีไปยุ่งผิดข้างด้วย แล้วไปอ้างกฎหมายผิดข้อด้วย ถ้าเป็นในบางยุคบางสมัย โดนย้ายแล้วฮะ แต่ในยุคนี้สมัยนี้ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคงไม่อยากที่จะลงไปแทรกแซงแล้วไปสั่งย้ายรองปลัด แต่เห็นแล้วทำให้ผมนั่งคิดว่ามันมีความพยายามที่จะพยายามดึงให้รัฐบาล เข้าไปแล้วไปหนุนกสทช.และทำให้ดูเหมือนว่ากสทช.หรือกทค.ชุดนี้ แบ็กโดยการเมืองหรือเปล่ามันเป็นความพยายามในการดึงให้รัฐบาลเข้าไปยุ่งเพื่อให้กสทช.หรือกทค.นั้นถูกมองว่ามีการเมืองหนุน มันเป็นความพยายามนั้นหรือเปล่า นะฮะทำไมจนถึงตอนนี้รัฐมนตรีคลังยังไม่เด็ดขาดในการจัดการกับรองปลัดสุภา ผมเข้าใจในมิติของการเมืองกับราชการไม่ต้องการลงไปยุ่งไม่ต้องการลงไปแทรกแซงแต่ว่าในที่นี้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ดึงรัฐบาลเข้าไปร่วมโดยการอ้างกฎหมายที่มิถูกต้องเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ต้องทำความเข้าใจกันใหม่ ทำความเข้าใจกันอย่างแท้จริงว่า ไม่ได้มีการฮั้ว 2ไม่ต้องฮั้ว 3เขากระจายคลื่นความถี่ในแบบมีให้กับทั้ง3ค่าย เพราะฉะนั้นการประมูลออกมาราคาก็เลยเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันมีสล็อตให้กับทุกค่าย นั่นคือจุดประสงค์ของการจัดสรรคลื่นความถี่ เขาแค่ต้องประมูลเพราะกฎหมายมันบังคับให้ประมูลซึ่งกฎหมายก็เขียนมาโดยดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิช แต่ไม่เป็นไร ถ้าคุณบอกว่าราคามันถูกก็มาดูแล้วกันว่าราคามันถูกจริงหรือไม่จริง ชาร์ตแรกนะฮะ นี่เป็นงานของ Value Partner ให้เปรียบเทียบกัน Spectrum เนี่ยนะฮะแบบ1 GHz ในการประมูล ทั่วโลกเนี่ยนะฮะเปรียบเทียบเป็นดอลลาร์ US ต่อเมกะเฮิรตซ์ต่อหัวประชากร USD ต่อเมกะเฮิรตซ์ต่อ capita แคนาดาแพงมาก 2.79 ดอลลาร์ต่อเมกะเฮิรตซ์ ต่อดอลลาร์ ต่อเมกะเฮิรตซ์ต่อ capita ฝรั่งเศสรองลงมา 1.19 อินเดีย 0.56 เบลเยียม 0.56 ไอ้พวกนี้คือแพงกว่าเมืองไทยนะฮะ ใน study นี้ของ Value Partner อันนี้ไปดูชาร์ตที่ 2 แล้วกัน นั่นคือไทยฮะ 0.65 0.47 ที่มีการประมูลตั้งราคาขั้นต้น ของเราเนี่ย ถูกกว่า 4 ประเทศเมื่อกี้นี้แต่ว่าที่เหลือล่ะฮะ เกาหลีใต้ฮะ 0.4 เยอรมัน 0.2 ไม่พอใช่ไหมฮะมีถูกกว่านี้อีกฮะ เม็กซิโก 0.15 สิงคโปร์ 0.08 อินโดนีเซีย 0.07 และ 0.04 มาเลเซีย 0.03 นี่เป็นดอลลาร์ต่อเมกะเฮิรตซ์ต่อ capita พูดง่ายก็คือว่า เอาจากงานวิจัยของ Value Partner เนี่ย ส่วนใหญ่ของในโลกเนี่ย ถูกกว่า ของไทยเพราะฉะนั้นที่มีนักวิชาการไปนั่งบอกว่า ส่วนใหญ่ในโลกเรามีราคาที่ถูกเป็นอันดับต้นๆของโลก อันนี้ไม่จริง แต่เสริมเข้าไปอีกด้วยหลักการที่ถูกต้อง ใบอนุญาตอันนี้ต้องถูก ยิ่งถูกยิ่งดี แต่จริงๆแล้วของเราเนี่ยมันไม่ถูกฮะมันแพง แล้วมันแพง top ของโลกด้วย 3G น่าจะทะเลาะกันเรื่อง 4G มากกว่าคือสิ่งที่เราทะเลาะกันอยู่ทุกวันนี้มันก็จะทะเลาะเรื่อง 4G ไม่ใช่ 3G ยิ่งตอกย้ำให้เราเข้าใจอีกชัดแจ้งว่า 3G คราวนี้ต้องมีและที่รีบมีเนี่ยดีแล้ว มันไม่ใช่รีบด้วยซ้ำไป พบกันใหม่ในวันจันทร์ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I think what we're seeing.